เฮาในจังสี่ครับ
อ่ะ
พี่น้องก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
พี่น้องครับดูรถใช้นะครับเออเนี่ย
ข้างใน
ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าเช่นเดียว
มีกระดาษมีไส้ในอยู่เด้อนี่อ่ะเดี๋ยว
เอา
ว่าผู้ใดสิดาก็ให้ดาแบบมี
อืม
ซองส่งท้ายปี
มารยาทแน่วะ
ซองส่งท้ายปีหกเจ็ดอ่ะ ตึง
เฮ้ย
อ่า
ออกมาแล้ว
พี่น้องชีวิตตัวใดตรงใจกับ ทุกคนไหม
บ่หูว่าสิมีจักหางเด้อพี่น้องนี่กระดาษพับเรียบร้อยเนาะ
อืม
ครับ
ฉีกซองสด
สีสด
แม่ใหญ่นั่นเราแฮงว่าบ่ได้สิเปิดเปิดให้เบิ่งก่อนบ่ได้หรือค่อยไปถ่ายแล้วว่า <laughs> เปิดบ่ได้สิดอกเจ้ารอถ้าเบิ่งคลิปเอาเลยบอกระวังสินะ
ๆอ่า
ถ้าเปิดก่อนมัน
ตามกำหนด
เอา
แขนง
แม่ใหญ่อยู่ข้างบ้านนั่นไหม
เวลา
พลึบเลยเอาพลึบเลย
หนึ่งสอง
เอาชึบเอาช้าๆแล้วว่าจังไงเอาพลึบเดียว
ให้คนเปิดเบิ่งก่อนบ่ให้คนเปิดเบิ่งก่อนหรือว่าสิเปิดให้
ฮะ
เอฟ ซี เบิ่งก่อน
เอาเจ้าเบิ่งก่อนตัวอะไร
เบิกก่อนช้าสัน
อ่ะ
แล้วแต่เรื่องเจ้าตัว
เจ้าเบิ่งก่อนกับเบิ่งก่อนแล้ววะเห็นแล้ว
ถือใจบ่
เขียนแล้ว
เออ
โอ
เอาบอกแน่บอกแน่เลข
้ มีสามตัวอยู่
ฮะ
สามตัวอยู่
อืม
สองหาง
หืม
อืม
เออ
สองตัวอยู่สองหาง
เอา
อืม
เออ
มีมีมีบกมีเมียนบ่
แต่สามตัวนี่มีตัวกัน
อืม
โอ้กันนะเสือ
อืมมาบัดนี้
โอเค
ยังบ่อ่านให้ฟังหรอกให้พี่น้องอ่านเอาเอง
เอา
ครับ
ชัดปะเนาะปูปูเขียนมาแบบนี้เนาะ
โอเคมาอย่างนี้
ฮึบ
ใจจะขาดแล้วพี่น้องเอ๊บ
ครับดูครับหนึ่ง เอ้
โอ้ยโดนใจแอด
ย
ถือใจ
ประวัติอีกแล
โดนใจไหม
ถือใจบ่ครั้บ
ใจไหมครับ
วนะครับสแคป
มีเลขอย่างแน่บ่ได้อ่านให้ฟังแน่นี่
ถือใจบ่ครับ
ศูนย์สี่นี่ผมมักอีหลีเลยครับ
เก้าศูนย์สี่
บ่
ศูนย์สี่นี่มักอีหลีเลยครับมักใน
สี่หกเจ็ด
อ่านให้ฟังหน่อย
ใจเลยครับ
ศูนย์สี่สองสี่ครับ
งวดนี้ เก้า
สามตัวมีอะไรมั่ง
ศูนย์สี่
อืม
เก้าศูนย์สี่ตัวกัน
อืม
สี่หกเจ็ด
ตัว
สี่หกเจ็ดตัวกันนะครับ
ตัวกัน
สองตัวเขียนลอลิงนะครับสองตัวเขียนลอลิงว่าศูนย์สี่สองสี่ศูนย์สี่สองสี่นะครับเขียนลอลิงศูนย์สี่สองสี่นะครับเป็นเหล็กโอ้เป็นเหล็กแอบประวัติมากอีหลีเลยครับตัวนี้ครับผมเพราะว่างวดนี้คืออยู่อ่ะมันสิมี
อืม หืม มักบ่
สี่ศูนย์กับ เท่าศูนย์
อืม
อู้อีดีครับผม
ถือใจแล้วบ่
ถือ
เดี๋ยว
ถึงใจถึงใจ
เลยครับ
เดี๋ยว
ฟัง
สองปู่สถานธรรมเปิดแล้วพี่น้องเปิดแล้วนะครับสองปู่สถานธรรม
เอาอย่างนี้ได้บ่ อ้าว อ้าวเห็นไหม
ส่งท้ายปีหกเจ็ดนะครับประจำวันที่สิบหกธันวาคมนี้นะครับมาแล้วสามตัวเห็นกันแบบชัดๆมองกันแบบชัดๆสามตัวเก้าศูนย์สี่กันสี่หกเจ็ดกันสี่หกเจ็ดสามตัวเก้าศูนย์สี่นะครับแล้วก็
ส่งท้ายปี
ล่างนะล่างเขียนว่าลอลิงเดอร์นะครับ ศูนย์สี่กับสองสี่ ศูนย์สี่กับสองสี่นะครับมือนี้ต้องขอขอบคุณเบาทิศกัน นะ
ขอให้
เฮงเฮงเฮงนะขอให้เฮงเฮงเฮงมัก
ที่ดวงเด้อ
อ่า
ถ้ามันไม่ถูกก็อย่าด่าอย่าด่าคนเปิด
อ่าบุญบารมี
ก็อย่าด่าปู่เนาะเพราะว่าปู่ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า
มัก
เป็นเลขอาจจะเป็นเลขนิมิตฝันหรือว่าเป็นเลข
ก็เหมือน
อะไรของปู่ก็ไม่รู้เนาะ
อืม
คือบอกว่าเป็นเลขคำนวณปู่ก็ไม่ได้บอก เป็นเลขฝันปู่ก็ไม่ได้ว่า
อืม อ่า
แต่ไม่รู้เป็นเลขอะไรบอกแค่ว่า เป็นซองส่งท้ายปีหกเจ็ดแค่นั้น นี่
ใคร
ตัวนี้นะครับ
ใครมีบุญกับปู่
อ่ะโอเคแล้วเนาะแคปได้แคปเนาะ
ใครมีบุญกับปู่ก็ได้ไป
อืม ครับ
เนาะแล้วแต่นะครับ แล้วแต่บาง
กระดาษมีไส้ในอยู่เด้อนี่อ่ะเดี๋ยว
มีสิทธิ์เข้าสิทธิ์หลุด เอา
ว่าผู้ใดสิดาก็ให้ดาแบบมีมารยาทแน่วะ
ซองส่งท้ายปีซองส่งท้ายปีหกเจ็ดอ่ะจึง
อ้าว
ออกมาแล้ว
พี่น้องชีวิตตัวใดตรงใจกับทุกคนไหม
บ่หูว่าเสียมีจะขางเด้อพี่น้อง นี่กระดาษพับเรียบร้อยเนาะ
อืม ฉีกซองสด
สี
ไม่ไงนั่นเราแหงว่าก็ได้สิเปิดเปิดให้เบิ่งก่อนบ่ได้หรือค่อยไปไทยแล้ววะ
สด
ๆอ่ะ
เปิดบ่ได้แต่ดอก เจ้ารอถ้าเบิ่งคลิปเอาเลยบอกระวังสินะ
อ่า
ถ้าเปิดก่อนมัน
ตามกำหนด
เอา
แขนง
ไม่ไงอยู่ข้างบ้านนั่นไหม
เวลา
พลึบเลยเอาพลึบเลย
หนึ่งสอง
เอาชึบเอาช้าๆแล้ววันจังไดเอาพลึบเดียว
ให้คนเปิดเบิ่งก่อนบ่
ฮะ
ให้คนเปิดเบิ่งก่อนหรือว่าสิเปิดให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อน
เอาเจ้าเบิ่งก่อนตัวอะไร
เบิ่งก่อนซะสัน
อ่ะเจ้าเบิ่งก่อนกับเบิ่งก่อนแล้ววะเห็นแล้ว
แล้วแต่เรื่องเจ้าตัว
ถือใจบ่
เห็นแล้ว
โอ
เอาบอกแน่บอกแน่เลข
้ มีสามตัว